มาร์ค กัตและแจ็คสามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ ทั้งสามคนนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรก็มักจะไปด้วยกันเสมอ รวมทั้งเรื่องการเข้ามหาลัยก็เรียนคณะเดียวกันสาขาเดียวกันแถมทั้งสามคนนี้ก็ยังนั่งข้างๆกันไม่ห่างกันเลย ทั้งสามคนนี้ยังมีความชอบอะไรๆที่เหมือนๆกันแม้กระทั่งความชอบในเรื่องลี้ลับพวกเขาชอบไปทดลองตามพิสูจน์ตามสถานที่ต่างๆที่พวกเขานั้นหามาไม่ว่าจะเป็นที่ไหนที่ว่าผีเฮี้ยนเฮียนพวกเขาก็จะนัดกันไป หรือสถานที่ต่างๆที่มีข่าวลือพวกเขาก็มักจะไปด้วยกันบ่อยๆวันหนึ่งขณะที่กัตกำลังเดินไปเรียนที่มหาลัยกัตก็ได้ใบปลิวมาใบหนึ่งซึ่งใบปลิวนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นที่ที่มองดูยังไงก็วังเวงแต่ก็มีความสวยงามลึกลับ เอ๊ะที่นี่สวยดีแฮะลองไปชวนเพื่อนๆของเราดูดีกว่าว่าพวกมันจะไปเที่ยวด้วยหรือเปล่าอืมแต่ที่นี่ก็เป็นที่ที่น่าสนใจดีเหมือนกัน เมื่อกัตพูดจบเขาก็ได้รีบเดินไปหาเพื่อนๆในทันที นี่พวกนายฉันมาแล้วเสียงการ์ดตะโกนเรียกเพื่อนๆก่อนที่เขาจะหยิบใบปลิวที่ตนนั้นได้มาให้กับเพื่อนๆของเขาดู และเมื่อพวกเพื่อนๆได้เห็นสถานที่ในใบปลิวแล้วทุกคนก็ตกลงที่จะไปเที่ยวตามสถานที่นั้นในช่วงหยุดเรียนซัมเมอร์หน้าร้อนที่กำลังจะมาถึง ไม่นานก็ถึงเวลาในช่วงปิดเทอมหน้าร้อนมาร์ค กัตและแจ็คได้แต่งตัวและเก็บกระเป๋าพร้อมที่จะออกเดินทางพวกเขายืนคุยกันสักพักก็ขึ้นเครื่องและเดินทางมาจนถึงท่าเรือทั้งสามก็รีบขึ้นเรือเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังที่พัก บ้านพักที่พวกเขาได้จองไว้นั้นเป็นบ้านพักตากอากาศที่ดูน่าสยดสยองเหมือนกับบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่และทำความสะอาดเลยสักครั้งนอกจากเสียว่าจะมีแขกเข้ามาพักอาศัยถึงจะทำความสะอาด โอ้โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยที่พักหรือบ้านร้างวะแม่งพูดได้ไปเนี่ยมันโคตรเถื่อนเลยเสียงแจ็คได้พูดขึ้นเออน่าน่าตื่นเต้นดีออกบรรยากาศโคตรให้เลยว่ะเสียงการ์ดได้พูดตอบแจ็คเมื่อทุกคนได้ฟังคำพูดของการ์ดทุกคนก็คิดตามและเห็นด้วยกับการ์ด และในคืนนั้นเมื่อทุกคนกำลังจะเข้านอน จู่ๆแจ็คก็ได้ออกมาเดินเล่นเพราะแจ็คเป็นคนนอนดึกและที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่แปลกใหม่สำหรับแจ็คอีกด้วยแจ็คได้เดินเล่นตามแถวๆห้องพักเขาก็ได้เหลือบเห็นหญิงสาวที่ใส่ชุดกิโมโนเป็นสาวที่สวยและน่ารักไม่นานเธอก็หันมามองที่แจ็คอย่างเขินอายนี่มันอะไรกันวะเนี่ยทำไมถึงมีผู้หญิงอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะนึกว่ามีแค่เราซะอีกดีละเสร็จเราแน่ แจ็คจึงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น เรื่องนี้เราจะเก็บไว้เป็นความลับดีกว่าเดี๋ยวพวกนั้นรู้อ่ะก็จะแห่มาถามแล้วก็แห่ไปหาหญิงสาวคนนั้นอีกเกิดมาจีบแย่งเราอะทำไงดีเมื่อเขาได้พูดพึมพำเสร็จเขาก็ได้เดินกลับห้องไป วันรุ่งขึ้นทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงที่เกาะที่พวกเขาอยากจะมาเที่ยวแต่ก่อนที่จะลงเรือไปด้วยคำเตือนของลุงคนขับเรือเขาก็ได้บอกแก่ทุกคนว่า นี่พ่อหนุ่มเดี๋ยวตอนเย็นลุงจะมารับนะลุงจะมาเวลาห้าโมงเย็นถ้าใครมาช้าลุงจะไม่รอให้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เข้าใจตรงกันนะ ถ้าหากลุงมาแล้วไม่พบใครลุงจะกลับในทันทีและหลังจากนั้นลุงจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น เมื่อลุงพูดจบก็ได้จากไป ทุกคนต่างก็ได้ฟังที่ลุงแกพูดแต่ยังไม่ทันได้เอ่ยถามอะไร ลุงแกก็ได้ขับเรือออกไปก่อนแล้ว เมื่อทั้งสามเดินเข้ามาถึงที่ตึกร้างแห่งหนึ่งที่อยู่บนเกาะบรรยากาศที่นี่ช่างวังเวงลมพัดไม่หยุดและเมื่อพวกเขาเดินเข้ามาแจ็คก็ได้ขอตัวไปทำธุระส่วนตัวสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ยพวกแกฉันปวดฉี่ขอตัวแป๊บหนึ่งนะเมื่อแจ็คพูดจบเขาก็ได้รีบวิ่งออกมาเมื่อแจ็คเจอสถานที่แล้วเขาก็ยิงกระต่ายให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้กลับไปยังกลุ่มเพื่อนๆในระหว่างที่แจ็คกำลังทำธุระอยู่นั้นเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเขารีบทำธุระให้เสร็จก่อนที่จะวิ่งไปรวมตัวกับเพื่อนๆหลังจากที่แจ็คได้ทำธุระเสร็จแล้วเขาก็ได้รีบวิ่งไปหาเพื่อนๆของเขาจนเขาลืมสังเกตไปว่าที่เขายิงกระต่ายนั้นได้มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ใต้พุ่มหญ้าโดยที่มีเศษใบไม้ทับถมอยู่และหากมองดูดีๆมันก็คือกรอบรูปที่น่าจะมีอายุราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้แยกกันเดินสำรวจคนละห้องการ์ดเข้ามาดูห้องแรกคือห้องที่มีแต่โซฟาตัวเก่าๆขาดๆแถมยังมีสีแดงที่เป็นคราบเลือดที่ติดอยู่ที่นี่คือห้องรับแขกบรรยากาศภายในห้องจะมีรูปแขวนอยู่บางรูปก็หล่นลงพื้นข้างในห้องยังคงสภาพที่เกิดเหตุและยังเป็นบ้านร้างไว้เพื่อให้คนที่ชอบความลึกลับหรือแนวสยองสยองได้เข้ามาทดลอง ส่วนห้องถัดมา มาร์คได้เดินเข้ามาสำรวจ ห้องนี้เป็นห้องนอน สภาพของในห้องเละเทะไปหมด ผ้าห่ม หมอน ผ้าปูที่นอน กระจัดกระจายอยู่คนละที่ ภายในห้องหากจินตนาการดูแล้ว ห้องนี้จะสวยมาก โดยห้องนี้ออกแบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่น ดูเรียบๆ ง่ายๆ และหากย้อนเวลาไป ห้าสิบถึงหกสิบ ปี สภาพห้องนี้คงสวยและหรูหรามากเลยทีเดียว ระหว่างที่มาร์คสำรวจอยู่ มาร์คก็ได้คิดและจินตนาการไปด้วย และทันใดนั้น มาร์คก็เหลือบไปเห็นแหวนวงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้เศษฝุ่น มาร์คลังเลอยู่ในใจว่าจะทำยังไงดี จะบอกเพื่อนๆดีไหม หรือจะเก็บเอาไว้เอง เพื่อที่เขาจะเอาไปเป็นหลักฐานจะได้อวดทุกคน หรือจะปล่อยไว้แบบนี้ดี เนอะนี่มันอะไรกัน แหวนใช่หรือเปล่านะ เจอสิ่งของล้ำค่าเข้าให้แล้วสิ อย่างนี้เราต้องเก็บเอาไว้ เมื่อถึงห้องค่อยเอาไปขาย เมื่อเขาพูดจบ เขาก็ได้หยิบแหวนวงนั้นใส่กระเป๋าไป และส่วนทางด้านของแจ็ค เขาก็ได้เดินสำรวจอยู่แถวแถวห้องที่เพื่อนๆทั้งสองกำลังสำรวจกันอยู่ แจ็คก็ได้พบกับหญิงสาวคนเมื่อคืน ที่แจ็คได้พบตรงระเบียงทางเดินของที่พัก หญิงสาวหันมามองแจ็คและยิ้มให้กับเขา และเธอก็เดินหนีเขาไปอีกครั้ง แจ็คกำลังจะเดินตามเธอไป แต่เขาก็ต้องหยุดชะงัก เพราะว่าเพื่อนๆของเขาได้เรียก เมื่อพวกเขาสำรวจตึกร้างเสร็จแล้ว เวลาก็พลบค่ำพอดี ทุกคนจึงนึกถึงคำพูดของลุงคนขับเรือ จึงได้รีบออกมาจากตึกร้างหลังนี้ พวกเขาได้รีบกลับมาถึงที่พักและเก็บข้าวของ ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับบ้านของแต่ละคน และเมื่อมาร์คมาถึงที่คอนโด เขาก็ได้เริ่มจัดข้าวของ เวลาผ่านไปสักพัก มาร์คก็ลงมาเพื่อที่จะซื้อข้าว เขาก็นึกขึ้นได้ว่าในกระเป๋าของเขานั้นมีของบางสิ่งบางอย่าง เขาหยิบออกมาปรากฏว่าเป็นแหวนที่มาร์คได้เจอในบ้านร้างที่เกาะ เขาลืมไปเลยว่าเขานั้นได้เก็บมันกลับมาด้วย จนเมื่อเวลามาร์คซื้อข้าวเสร็จ มาร์คได้เดินทางมาถึงคอนโด เขาก็ได้เข้าไปในลิฟต์ มาร์คอาศัยอยู่ในคอนโดชั้น สิบสาม เขาจึงต้องขึ้นลิฟต์ไป มาร์คได้เหลือบตาดูผู้หญิงด้านหลัง ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน หรือเธออาจจะอยู่ในนี้ก่อนที่มาร์คจะเข้ามา เมื่อลิฟต์ได้เคลื่อนตัวไปไม่นาน ไฟก็ได้ติดติดดับดับ และสุดท้ายลิฟต์ก็ได้ร่วงลงมาพร้อมกับร่างของมาร์ค แจ็คเมื่อได้ทราบข่าวของเพื่อนก็รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาล เพื่อที่จะไปดูมาร์คที่เกิดอุบัติเหตุ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลิฟต์ที่คอนโดเสีย เพราะเป็นคอนโดที่มีชื่อเสียงที่สุดในย่านมหาลัย ซึ่งเขาก็คิดไม่ตกว่าจะเกิดปัญหาได้อย่างไร เมื่อแจ็คขับมาใกล้ๆถึงโรงพยาบาลเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้นั่งรถอยู่คนเดียว เมื่อเขาหันไปมองกระจกก็พบกับหญิงสาวที่ใส่ชุดกิโมโนปล่อยผมรุงรัง แจ็คตกใจเป็นอย่างมากจึงได้เหยียบคันเร่งและรถก็ได้เสียหลักไปชนกับต้นไม้ใหญ่ข้างทางเขาได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะเศษไม้เศษกระจกได้แทงตัวแจ็คเต็มตัวและหญิงสาวคนนั้นก็ได้หายตัวไป การ์ดได้แต่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขาได้แต่ยืนมองรูปป้ายหน้าศพของเพื่อนๆในวันนั้นเป็นวันที่การ์ดได้รู้ว่ามาร์คและแจ็คได้เสียชีวิตเพราะอะไร มาร์คได้เก็บแหวนวงหนึ่งมาจากตึกร้างในเกาะในวันที่พวกเขาได้ไปเที่ยวกันซึ่งก็ตรงกับวันที่ทางคอนโดประกาศห้ามใช้ลิฟต์ในเวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปเพราะเขาจะปรับปรุงลิฟต์ใหม่เขาจึงได้แจ้งก่อนหน้านี้ ส่วนแจ็คคู่อริของครอบครัวก็ได้ตัดสายเบรกรถยนต์คันของพ่อกับแม่ของเขาแต่เนื่องจากพ่อและแม่ของมาร์คต้องเดินทางไปกินเลี้ยงที่โรงแรมบังเอิญท่านทั้งสองได้นั่งรถตู้ไป มาร์คจึงได้ฉวยโอกาสขับรถคันนั้นมาแทนแถมถนนก็ยังลื่นเนื่องจากฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆเขาจึงเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลาต่อมา มีเพียงแค่การ์ดรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นว่ามันไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุแจ็คได้ไปฉี่ที่ตึกร้างและส่วนมาร์คก็เก็บแหวนมาการ์ดได้เดินทางกลับไปยังที่ตึกร้างแห่งนั้นและเอาแหวนไปคืนยังเจ้าของที่แท้จริงแต่โชคร้ายที่การ์ดไม่มีทางได้กลับมาอีกเลยเนื่องจากการ์ดคือชายในรูปแต่งงานที่หญิงสาวคนนั้นรอคอยมานานแสนนานการ์ดจะเป็นยังไงต่อไปกลับกลายเป็นว่าไม่มีใครได้รู้เลย